คุณเก่งอะไร คุณถนัดอะไร คุณมีความเชี่ยวชาญอะไร นั่นคือเทรนด์ของปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ คนที่มีความเชี่ยวชาญบางสิ่งบางอย่างแล้วออกมาสอน ออกมาให้ข้อมูล ออกมาให้บางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นเฉพาะทางนะคะ เน้นย้ำเลยนะคะ เฉพาะทาง คุณมือโปรด้านไหนอะเก่งเรื่องอะไร ต้องนำเสนอด้านนั้นแบบ ที่สามารถช่วยเหลือใครบางคนหรือกลุ่มเป้าหมายบางคนได้นะคะ ความเชี่ยวชาญความเก่งความถนัดตรงนี้ อาจจะ มาจากประสบการณ์ส่วนตัวของตัวเองนะคะ หรือมาจาก สิ่งที่เรากำลังศึกษาก็ได้ แต่อาจจะไม่ต้องถึงขนาดว่าคุณโปรแล้วคุณคุณออกมาสอนหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเราก็จะต้องเอาความเก่งเอาความถนัดของเราอะค่ะ มาสร้างมาสร้างงานหน้าช่อง มันถึงจะเป็นเทรนด์ที่เติบโตคำว่าเทรนด์ที่เติบโตหมายถึงว่าคุณทำแล้วมันจะโตต่อเนื่อง มันจะไม่มีคำว่าว่าว่าแย่จังเลย วันนี้ไม่มียอดวิว แล้วเราไม่ได้ส่วนแบ่งค่าโฆษณาไม่จริง สายเนี้ยที่เลือกมาให้ห้าแบบวันนี้นะ เรียนให้จบ แล้วไปแกะรอยตัวเอง แล้ว confirm จ้ะ confirm เลยว่าคุณจะไม่เสียเวลาในการสร้างช่องปั้นช่องตัวเอง การปั้นการสร้างที่ดีอะค่ะ มันต้องเริ่มจากการที่เราอะเริ่มต้นถูกก่อน แล้วระหว่างที่ทำเนี่ย มันยังเชื่อมต่อกับสินค้ายังไม่ได้ไม่เป็นไร แต่คุณต้องวางคอนเซ็ปต์นี้ไว้ แล้วจะบอกได้เลยว่ามันเป็นเทรนด์ก็จริงแต่มันอาจจะไม่ได้ mass เพราะว่าอย่างเช่น ความเก่งความถนัดความเชี่ยวชาญส่วนตัวตอนนี้ที่ครูป้อมทำอยู่อะ มันไม่ได้มียอดวิวเยอะ มันเป็นเฉพาะทาง มันเป็นเฉพาะกลุ่ม ในสิ่งที่บางคนที่เขาอะต้องการเข้ามาเรียนรู้ที่นี่ที่หน้าช่องเราเนี่ยว่าเขาจะไปทำ Facebook ยังไงให้มันได้เงิน เขาก็ต้องตามเราใช่ไหม มันไม่ได้ mass นะห้าเทรนด์วันนี้มันไม่ได้ mass แต่มันหาเงินให้คุณแน่ๆ แล้วมันจะสร้างธุรกิจให้คุณด้วยนะคะ ความเชี่ยวชาญส่วนตัวมาจากประสบการณ์ระยะเวลาในการทำงานนะคะ เรื่องที่ คนอื่นมักจะมาปรึกษาคุณ คนอื่นชอบมาถามอะไรคุณ ลองติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกซิว่าเพื่อนมาถามอะไร คนรอบข้างมาถามอะไร สังคมรอบตัวเราอะที่เขาอยู่แบบรู้จักเราอะส่วนมากเขาจะมาถามอะไรเรา เรื่องนั้นแหละจะพาเราไปหาเงินได้ ความถนัดความเก่งนะคะ มันจะมาจากสิ่งที่คนอื่นเนี่ยเขาต้องการขอความช่วยเหลือจากเรา ลอง checklist ดู checklist ดูนะคะ ลองเช็คดูค่ะ ว่า คนถามเราหรือขอความช่วยเหลือจากเราอะเรื่องอะไรมากที่สุด จะสามารถไปเชื่อมโยงกับธุรกิจที่จะพาตัวเองน่ะไปเติบโตได้ เพราะเทรนด์ตรงเนี้ยไม่ได้เลือกมาเพื่อให้ทุกคนไปทำและยอดวิวมันไวรัล ไม่จำเป็นต้องไวรัลเรื่องยอดวิว แต่จำเป็นต้อง ได้ยอดขาย ที่เลิศ ที่ตอบโจทย์กระเป๋าเงินตัวเองว่าฉันต้องการทำคลิปวิดีโอแล้วหาเงินให้ได้แบบนี้ ดังนั้นถ้าไปผิดทางนะเลี้ยวกลับมา แล้วก็มาค้นหาตัวเองก่อน เฮ้ย ตอนเนี้ย follower มันเท่าเนี้ย ยอดวิวมันก็เท่าเนี้ย ต้องหาความเก่งไปไปแบบ ไปโชว์เขาแล้วแหละว่าถ้าเราไม่เก่งอะไรไม่ถนัดอะไรเนี่ย มันสู้ตลาดไม่ได้ เพราะปี สองพันยี่สิบหก อ่ะ ต่อให้ทำได้เป็นสิบ สิบล้านวิวร้อยล้านวิวอ่ะ เงินก็จึ๋งหนึ่งบอกเลย ไม่ต้องรอหรอก วันนี้ก็เห็นแล้ว วันนี้เราเห็นแล้วว่าจะแตะร้อยล้านวิวแล้วยังไม่ได้ถึงร้อยเหรียญเลย ร้อยเหรียญเท่ากับเท่าไหร่สามพันสองเราต้องทำร้อยล้านวิวบ้า <laughs> บ้าไปแล้ว ฉะนั้นไม่จำเป็นต้องไวรัล แต่มันต้องตอบโจทย์เพื่อแก้ปัญหาสำหรับกลุ่มบางกลุ่ม ไม่จำเป็นต้องซีเรียสเรื่องยอดวิว แต่ต้องตามเทรนด์การตลาดให้เติบโตว่าปีพศข้างหน้า เฮ้ยเราควรต้องทำเรื่องอะไร ไม่ใช่ทำไปเรื่อยแล้วหาเงินไม่ได้สักที การปฏิบัติหน้าที่ของเราในการทำคลิปวิดีโอเนี่ย เฮ้ยถ้าเราหลุดคอนเซปต์อะแปลว่าเราหาตังค์ไม่ได้นะ มันอวสานยอดวิวร้อยล้านวิวแล้ว <laughs> เห็นกันอยู่ เห็นกันอยู่ ไม่ ไม่ ไม่ได้ทำให้คุณพวกคุณเสียกำลังใจสำหรับคนที่มีฝีมือในการสร้างยอดวิวหลักล้านนะคะ แต่ว่า มายื่น ข้อแก้ไข สำหรับรายได้ที่จะ เพิ่มเข้ามาในกระเป๋าของเราว่าถ้าเราสามารถทำคลิปให้มันไวรัลได้ แล้วขอส่วนแบ่งค่าโฆษณา คุณลองกลับมาซิว่าลองทำคลิปให้เป็นไวรัลแล้วมีสินค้าตัวเองแบบติดไปด้วยอ่ะ อยากให้โตเบอร์นี้ จะเล่นคีย์นี้จนกว่าจะทำให้ลูกศิษย์ที่หน้าช่องของตัวเองอ่ะได้รวยกันทั่วหน้า ได้ตอบโจทย์ตัวเองกันทั่วหน้าว่าฉันมาทำวิดีโอเพื่อเงิน เพื่อเงิน แล้วเงินเนี่ยมันอยู่ตรงไหน แล้วการนำเสนอของเรา เราต้องนำเสนอยังไง เก่งอะไร ถนัดอะไร เชี่ยวชาญอะไร ทำข้อมูลเอาไว้หน้าช่องของตัวเองเยอะๆ จะทำให้ลูกค้าเนี่ย หรือกลุ่มคนดูอ่ะ เขารู้ว่าเราสามารถไปช่วยเหลือเขาได้นะคะ ไม่ใช่ ไปโฟกัสว่า ทำวิดีโอให้แปลกแตกต่างบ้าที่สุด แล้วให้มันแบบเป็นสิบ สิบล้าน ร้อยล้าน แล้วได้เงินส่วนแบ่งจาก Facebook YouTube อ่ะ มันไม่รวยนะ มันไม่รวยนะ ลองไปศึกษาอันดับหนึ่งของโลกดูว่า อย่างยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งของโลกก็คือ มิสเตอร์ Beast ใช่ไหมคะ มิสเตอร์ Beast อ่ะ มิสเตอร์ Beast มิสเตอร์ Beast นี่แหละ เขาถึงเขาถึงขั้นเอ่ยปากเลยว่า YouTube อ่ะเขาไม่ได้จ่ายให้เขาแพง Facebook ไม่ได้จ่ายให้เขาแพง แต่สิ่งที่เขาได้แพงมากที่สุดคือการขายสินค้า คือการทำธุรกิจจากการที่คนน่ะรู้จักเขามากที่สุด ถ้าอันดับหนึ่งของโลกพูดแล้วอะเรายังไม่ทำหรือเรายังทันคิดไม่ทันอะ มันเสียโอกาสของเรา ดังนั้นจะมาแบบฟื้นฟูหัวใจฮิวใจกันข้อนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าพวกคุณจะรู้ว่าการทำคลิปวิดีโอเท่ากับ การขยายผล เพื่อให้คนรู้จักคุณมากขึ้นว่าคุณเก่งเชี่ยวชาญด้านอะไรช่วยเหลืออะไรเขาได้มีประโยชน์อะไรไหมที่เขาจะต้องเจอคุณที่เขาต้องรู้จักคุณดูคลิปคุณเขาได้ประโยชน์อะไรบ้าง หน้าช่องใคร หาประโยชน์ยังไม่มี แต่ไม่ต้องมาบอกว่าทำคลิปตลกไม่มีประโยชน์มีประโยชน์ ไปดูก่อนคนที่เขาทำคลิปตลกคนที่เขาแบบเชี่ยวชาญหรือเก่งในด้านของการทำให้คนมีรอยยิ้มอ่ะ เขาก็ได้เงินนะจ๊ะ สินค้าเข้านะหมายถึงการได้รับการจ้างงานจากสปอนเซอร์ต่างๆนะคะสปอนเซอร์ต่างๆเข้ามาจ้างความบันเทิงเยอะเพราะว่าความบันเทิงคนเห็นเยอะไง เออคนเห็นเยอะพอเห็นเยอะเสร็จแล้วเนี่ยเอาสินค้าไปวางกับความตลก คุณเห็นนาราไหม อ่านาราเคปกระเทยอ่ะขำไหมตลกไหมแต่ละชิ้นแต่ละอันสินค้าร้อยแปดพันอย่างอ่ะนางรีวิวได้หมด นั่นคือความแบบความเป็นตัวเองความเชี่ยวชาญความเก่งในเรื่องของการนำเสนอของเขาอ่ะก็มีคนจ้าง เออก็มีคนจ้างฝึกไปค่ะฝึกไปฝึกแล้วต้องทำให้ตัวเองอ่ะเติบโตในด้านนี้นะคะทำวิดีโอแล้วต้องได้เงิน